สวัสดีครับแม่บุญยังสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ับ
บุญยังสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับมาตามแม่บุญยังครับฝันแนวไหนครับงวดวันที่หนึ่งนี่ครับคุณแม่บุญยังหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี
อ๋อ
แนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ค่ะ ฝัน ฝัน ฝันอยู่
ครับคุณแม่
ฝันว่าไป ไปกับเฒ่ายายหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
กับผัวเพิ่น คนอยู่บ้านใกล้กันนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
กับลูกสาว ลูกสาวหนึ่ง
ครับ
ขี่เรือไป
ครับ
ขี่เรือไปว่าสิไปซีดเบ็ด
ครับผม
อ่า ไปซีดเบ็ดก็เอาไม้ไผ่ซื่อๆแล้วก็มีสายแล้วก็มีเบ็ดซื่อๆนะ
ครับ
ไปสอนกุ้งเอากุ้งเสียบ เสียบ
ไตเฮียกุ้ง
แม่น เสียบแล้วก็ดึกลง เฒ่า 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 เฒ่าผู้เฒ่านี่ เฒ่าผัวเพิ่นนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ปลา
ครับ
เออ แต่แม่ยายนี่เพิ่นได้ อันเมีย เมียเพิ่นน่ะเป็นคนพายเรือ เอ้าเจ้าสิไปไสว่าซั่น ดึกโลดดึกโลดเพิ่นว่าก็เลยดึกลงเบ็ดน่ะ
ครับ
ดึกก็เห็นเป็นโตปลาอันปลากานะปลาน่ะลอยมากินกับ ก็เอาขึ้นมา
ครับ
ใส่แบบอู้ยคือดีแท้เสียบอีกก็ลงอีกดึกลงอีกก็เห็นปลาลอยมากินกับเอาขึ้นล่ะปลาเต็มเหือปลากาแหม
ครับ
นั่นล่ะก็เลยว่าเอ้าพ่อใหญ่นั่นเราคือตึกบ่ได้ข่อยคือได้น่ะจัก
ครับ
พาพายไปไสนี่ตัวมันก็ถือตัวเพิ่นว่า
ครับ
มาเบิ่งปลากับลูกสาวนั่นกับยายนั่นล่ะที่ไปนำกันนั่นปลาเต็มเหือมีแต่ปลากาปลานี่นะ
ครับ
สีเบ็ดจะว่า
ครับ
ว่ามันสิเป็นจังใดซั่นใดเดี๋ยวนี้
ปากกา
กามันมัน
ปากกาได้ไล่หน่อยๆเนาะครับเนาะ
ตัวน้อยๆเหลืองๆมีแต่ปลากาเนี่ยเอาไปสีดเบ็ดมันมีแต่ปลาอันนั้นตัว
อืม โอ้ ครับผม
นั่นล่ะมันก็ดึกลงปั๊บมันก็กินปั๊บเลยได้ก็เห็นโตลอยมาเลยเด้
ครับ
มากินเบ็ดน่ะก็เอาขึ้นมาปลดไว้ปลดไว้ปลดไว้ก็ดึกไปดึกไป
ได้หลาย
ได้หลาย
เอาแปลเป็นเลขเบิ้งครับคุณแม่บุญยังให้เอฟซีตัวใดล่ะ
แปลเป็นเลขก็สิแปลจั่งใดล่ะปลาก็เจ็ดบ่หรือแปดก็ได้
ปลาน้ำแปดแล้วครับ
ปลาก็แปดเนาะ
ครับผมปลาแปด
อ่าปลาแปดมันไปนำกันสี่คนไดก็ขี่เรือ
ครับไปสี่คนเดี๋ยวเอาสมมติมาก่อนครับ
ก็มี ก็มีผัวกับเมียเพิ่นผู้เฒ่าใด
เดี๋ยวไปไปสี่คน
ผัวกับเมียเพิ่นแล้วก็
สี่
ปลา
ก็ยาย
สี่คน
แปด
กับลูกสาวยายนี่ล่ะลูกสาวผู้น้อย
อืม ปลาแปดไปสี่
อ่า สี่
ยังอีกครับบัดนี้
กับ
ผัวกับเมีย
ผัวกับเมียเพิ่นผู้เฒ่านั่นสองเฒ่าเพิ่นนั่นล่ะกับผู้เฒ่า
สองเท่าเอาสองอีกสองมีสองมานำอีก
นั่นล่ะจักสิแปลเป็นจั่งใดล่ะ
อัน เงียกุ้งได้กุ้งกับเก้าได้บาทนี่
เฮ้ยก็ให้แปลเอาตั่ว
<laughs> นะครับ
อืม
กุ้งกับเก้าได้ใส่เงียกุ้ง
ยายแปลนั่นยายก็แปลเป็นเก้าสี่
คุณยายแปลเก้าสี่ป่ะครับอืมอันเด็กสี่นี่มาแต่ใส่นอกบ่
สี่คน
สี่ในน้ำปลาปลาแปดแปดแปดสี่ปลาหน่อย
ปลาเนาะ
ไปสี่คน
ปลาน้อยเด้มันน่าปลาน้อย
ถ้าปลาใหญ่นี่เป็นแปด
ปลาตัวน้อยซ้ำนี่ซ้ำนี่ล่ะซ้ำอันนี้ล่ะนี่
อ๋อ
โอ้ปลาน้อยปลาน้อยนี่เป็นเป็นสี่
แม่นบ่ปลาใหญ่ได้
ครับ
อืม บัดนี้มันมันก็แปลไปได้หลายอย่างคันอันนี้น้อ
ครับเอาให้ให้คุณแม่บุญยั่งแปลเบิ่งครับจับใส่เบิ่งครับเลขสี่
แปลมันก็บ่แน่ดอกแต่ว่าสี่นี่ก็สิมีดอกเรือมันก็สี่อยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปก็สี่คน
สี่เอา
อ่า
สี่
สี่ละล่ะมันมียืนสี่ วันสา
ครับ
อ่าแล้วก็ปลานั่นก็ เราสิไปคิดเป็นแปดก็ได้
เอาแปดมานำจักหน่อยแปด
เออแต่ผู้เฒ่านั่นก็เป็นเก้าเด้
ผู้เฒ่ากับเก้า
เออผู้เฒ่าสองคนนะเราเราก็บ่เอาสองดอก
สอง อืมเอา
เอา
เอาแต่เก่า
เก้า
เอาเป็นเก้าเลย
เก้า
โอ้ตัดสองออกนะครับ
แม่น
ตัดสองออกครับ ครับ มันได้สี่เก้าแปดได้บาทนี่
ผู้เฒ่า ก็ก็ ก็แล้วแต่ แปดสี่เก้าก็ได้
เออ
มันก็กลับกันอยู่หั้นล่ะ
แปด แปดสี่เก้าเก้าสี่แปด
แม่นมันมันก็
ครับผม
เอา
กลับกันอยู่หั้น
เอาแปดสี่เก้า
เอาตัวไหนเดี๋ยวถามแม่บุญยั่งก่อนครับตัวไหนครับ
ก็ เอาแปดสี่เก้าหั้นล่ะมันมันมันงามเนาะ
แปด
มันงามนะ
แปด สี่เก้าครับผมเอา
นั่นล่ะ
ดีงาม
คันบ่ให้ก็ก็คิดเอานะแปลไปจั่งใดก็ว่าแต่แม่น่ะแปลไปแนวนั้นล่ะ
ครับ ผู้เฒ่าสองคน
ก็สิเอาสองมาใส่แทน
เอาเป็นเลขสองตัวก็ได้เนาะครับเนาะ
ใดล่ะ เออมันก็แล้วแต่
อืม เอาสองตัวรางสองเอาสองหยังครับ
สองตัวล่างบ่
ครับ
สองใดล่ะสอง
ครับใส่
สองสี่บ่
เอาสองสี่บ่ครับเอาสองสี่กับสองสี่
สองสี่ตัวไปสี่คน
ครับผม เนาะครับ
ไปสี่คน ผู้เฒ่าก็สองอยู่แล้ว
ครับ
น้ำก็ไปสี่คน
แล้วสิจดให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ครับ เลขมันหมุนอยู่นี่นี่แหละเนาะครับเนาะ
แม่ว่าอยู่หั้นล่ะ
ครับ เอามีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณแม่บุญยั่ง
ก็บ่มีล่ะก็มีส่ำนั้นล่ะ
มีซ้ำนี่อุ้ยขอบคุณคร
ค่ะ
ข
ั
ค่ะขอบคุณ
อบคุณ
บสวัสดีคร
ค่ะขอบคุณ
ค่ะคุณแม่บุญยังขอบคุณ
ับ ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่บุญยังค่ะท่านผู้ชมแปดสี่เก้าสองสี่ แปดสี่เก้าสองสี่ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่บุญยังเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับเนี่ย
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ